วัสดีครับ วันนี้มีเหรียญพญาแลนะครับผม จังหวัดชัยภูมินะครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับผม นี่ครับสภาพสวยๆนะครับ เป็นเหรียญศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดชัยภูมินะครับผม นี่ครับ น่าสะสมมากนะครับ เหรียญพญาแลนะครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ นี่ครับ ลักษณะจะคล้ายๆกับรุ่นแรกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับผม ใช้พิมพ์ด้านหน้าตัวเดียวกันนะครับ พิมพ์เดียวกันนะครับ พิมพ์ด้านหน้านะครับ แต่ว่าด้านหลังนะครับผม นี่ด้านหลัง องค์นี้จะเขียนไว้เลยนะครับ ว่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ นี่ครับ สภาพสวยๆนะครับ พุทธคุณก็สุดยอดนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผม เมตตามหานิยมนะครับ เพราะว่า มีท่านติดตัวนะครับผม พญาแลนะครับ ช่วยคุ้มครองปกปักรักษาเรานะครับผม น่าเก็บสะสมนะครับ เหรียญนี้สวยจริงๆนะครับ เหรียญสภาพสวยๆนะครับ ผ่านมา สามสิบ กว่าปีแล้วครับ เหรียญนี้นะครับผม นี่ครับ มาแนะนำเพื่อนๆแล้วก็แบ่งปันนะครับผม นี่ครับ ยังสวยยังคมอยู่นะครับผม เหรียญผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับ แต่ก็ยังสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวส่องให้เพื่อนๆดูนะครับผม นี่ ครับผม นี่ครับ ลักษณะใบหน้านะครับ มีหนวดมีเขานะครับ มีหนวดนะครับผม มีหนวด ดูดวงตานะครับ สวยคมนะครับผม พื้นผิวตึงนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะพื้นผิวนะครับผม ใบหน้าเข้มขลังนะครับ ใบหน้าท่านนะครับผม เนี่ยครับ รับประกันแท้นะครับ เหรียญนี้นะครับ ดูลวดลายบนเสื้อนะครับ ลวดลายบนเสื้อนะครับ สวยๆนะครับ นี่ครับ ด้านล่างเขียนนะครับ เจ้าพ่อพญาแลนะครับ ตัวหนังสือนะครับ คมมากนะครับ ลักษณะตัวหนังสือคมคมนะครับ นะครับ พื้นเหรียญตึงนะครับ ลวดลายเสื้อนะครับ สวยๆนะครับผม ใบหน้าติดชัดนะครับ ใบหน้าครับ คมชัดนะครับ ดวงตานะครับผม หนวดนะครับ เส้นผมใบหูนะครับผม นี่ครับ เผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ องค์นี้นะครับผม เหรียญพญาแลเหรียญศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของชาวไทยและชาว ชัยภูมินะครับ ผมปล่อยให้บูชานะครับผม เหรียญนี้นะครับ ผมเอา สี่ร้อย บาทรวมส่งนะครับ รับประกันแท้นะครับ สภาพยังดีๆอยู่นะครับ นี่ครับ ด้านหลังเขียนปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ นี่ครับ
ลูกสาวก็พูดอยู่
ตัวหนังสือนะครับ
ไม่เดินกินเนี่ย
เขียนว่าพญาภักดีชุมพลนะครับ วงเล็บแลนะครับผม
ให้กินผลไม้
จังหวัดชัยภูมินะครับ ดูสีผิวนะครับ แดงๆม่วงๆนะครับ สภาพยังสวยๆนะครับ เอาไปใส่ใส่กรอบห้อยคอได้นะครับ พุทธคุณดีอยู่แล้วนะครับ เป็นเหรียญพญานะครับ ปกปกป้องเรานะครับ ปกปักรักษาเรานะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ไม่ค่อยพบเห็นมากนะครับ เหรียญพญาแลปีสองห้าสามศูนย์นะครับ ใครใครที่มีรุ่นหนึ่งแล้วยังไม่มีรุ่นนี้นะครับ แนะนำนะครับ เก็บปีสองห้าสามศูนย์ด้วยนะครับ อนาคตไกลนะครับผม นี่ครับ ลักษณะยันเส้นสายนะครับ สวยๆนะครับ นี่ครับ หูเหรียญนะครับ มีรอยปิ้นนะครับ หูเหรียญ ลักษณะขอบนะครับ เป็นขอบตัดนะครับ ตัดแล้วฉีกขาดนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับผม หรือใครยังไม่มีรุ่นหนึ่งนะครับ หารุ่นหนึ่งไม่ได้นะครับ แต่ว่าเจอรุ่นปีสองห้าสามศูนย์รุ่นสองนะครับ ก็แนะนำนะครับ เก็บรุ่นนี้ก็ได้นะครับ พุทธคุณไม่แพ้กันนะครับ ผมราคาไม่แพงด้วยนะครับ หลักร้อยนะครับ นี่ครับขอบตัด เหรียญนี้ไม่ค่อยพบเจอนะครับ เหรียญนี้รับประกันแท้ให้นะครับ ผมเอาที่สี่ร้อยบาทรวมส่งนะครับผม หรือนัดรับได้ที่แถวรามคำแหงนะครับผม ถ้านัดรับนะครับ ผมเอาแค่สามร้อยห้าสิบนะครับ ไม่เสียค่าส่งนะครับผม แต่ถ้าส่งด่วนนะครับ รวมส่งก็สี่ร้อยบาทนะครับ รับประกันแท้นะครับ พื้นเหรียญตึงสภาพสวยๆประกันแท้นะครับ เนี่ยครับ ส่องให้ดูนะครับผม นี่ครับ ด้านหลังเป็นหลังยันห้านะครับ ผิวเหรียญสวยมากนะครับ ผ่านมาสามสิบกว่าปีแล้วนะครับ ก็ยังสวยนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับผม นี่ครับ ขอบเหรียญนะครับ ดูขอบเหรียญนะครับ เป็นสันเลยนะครับ เป็นสันนะครับ
ตรงนั้นยังบ่ยิงโอ้โหสองศูนย์
โอเคนะครับ วันนี้ก็แนะนำนะครับ เหรียญพญาแลนะครับ เหรียญศักดิ์สิทธิ์ของเมืองไทยนะครับ และชาวชัยภูมินะครับ ใครสนใจก็ inbox มาได้นะครับ หรือ add ไอ ดี ไลน์มาก็ได้นะครับ นี่ครับ สวยจริงๆนะครับ เอา สี่ร้อย บาทรวมส่งนะครับผม มีเหรียญเดียวนะครับ ให้สิทธิ์คนพร้อมโอนก่อนนะครับผม ใครสนใจก็ add ไลน์มาได้นะครับ หรือคอมเมนต์มาก็ได้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ